ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมี สาม วัสดุผนังเบากั้นห้องมีอะไรบ้างเลือกแบบไหนได้ดี ปัจจุบันการออกแบบต่อเติมบ้านครับได้รับความนิยมอย่างมาก มีความสวยงามทันสมัยและยังตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนยุคใหม่ จึงไม่แปลกใจครับที่จะเห็นบ้านแบบแปลกๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์น บ้านสไตล์วินเทจ บ้านสไตล์ loft เป็นต้น ซึ่งเป็นบ้านที่แบบได้รับความนิยมมากครับ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปผู้คนต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น โครงการบ้านจัดสรรจึงเข้ามามีบทบาทครับ และตัวเลือกในการซื้อบ้าน แต่ราคาบ้านโครงการจัดสรรมีราคาสูง เมื่ออยู่ระยะยาวครับเป็นเรื่องยากที่จะทำการขยับขยายหรือต่อเติม โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างผนังเบากั้นห้อง เนื่องจากบ้านจัดสรรนะครับ มีการแบ่งสัดส่วนของบ้านไว้แล้ว จึงเป็นการยากครับ เพราะฉะนั้นสำหรับบ้านที่มีการปลูกสร้างเอง และต้องการที่จะกั้นผนังบ้านหรือแบ่งสัดส่วนบ้านนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลนะครับ สามวัสดุผนังกันเบา ผนังเบากั้นห้องนะครับ มีอะไรบ้าง เลือกแบบไหนดี เพราะหากเลือกผนังกั้นห้องที่ไม่เหมาะกับพื้นที่ใช้งาน อาจทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณ และยังสร้างความเสียหายอีกด้วย ผนังกั้นห้องที่ได้รับความนิยมและพูดถึงอย่างมาก อีกทั้งสถาปนิกต่างๆมีการแนะนำ มีอยู่สามวัสดุที่แข็งแรงทนทาน ดังนี้ ยิปซั่มบอร์ด ยิปซั่มบอร์ดครับเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบาและได้รับความนิยมแพร่อย่างแพร่หลาย มีการผลิตจากผงแร่ยิปซัมอัดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีความแน่น ผิวเรียบเนียน สวยงาม อีกทั้งยังมีรูปแบบให้เลือกใช้หลากหลาย เหมาะสำหรับนำไปเป็นผนังกั้นห้องห้องครัวนะครับ เนื่องจากแผ่นยิปซัมทนไฟและยังเหมาะกับพื้นที่ความชื้น อากาศถ่ายเทน้อย ติดตั้งได้ง่าย รวดเร็ว แต่ต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องการรับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ไม้อัดซีเมนต์บอร์ด ไม้อัดซีเมนต์บอร์ดผลิตจากขี้เลื่อยไม้ผสมกับซีเมนต์ การขึ้นรูปมีการใช้แรงอัดสูง พร้อมทั้งลดความชื้นด้วยการอบ จึงได้ไม้อัดซีเมนต์บอร์ดที่มีความแข็งแรงทนทาน ทนแดดทนฝน มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ผิวผิวสัมผัสสวยงาม เรียบเนียน ราคาสูง เหมาะสำหรับกั้นห้องทุกพื้นที่เลย ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ดผลิตจากปูนซีเมนต์ผสมกับเส้นใยเซลลูโลส และมีส่วนผสมของทรายซิลิก้า เพิ่มความแข็งแรง ลดความชื้นด้วยการอบไอน้ำแรงสูง ทนแดดทนฝน และที่พิเศษครับ สามารถขึ้นโครงได้ ขึ้นรูปได้ง่าย มีผิวไม่ค่อยสวย เจาะหรือซ่อมแซมได้ยาก วิธีดูแลรักษานะครับ ผนังเบากั้นห้อง ผนังกั้นห้องบางประเภทไม่เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีความชื้น หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่รับแรงสั่นสะเทือน ระวังเรื่องการติดตั้งรอยต่อหรือช่องว่างวัสดุ ผนังกั้นห้องบางประเภทเหมาะสำหรับบางพื้นที่ที่ใช้งานเท่านั้น วัสดุผนังเบากั้นห้องสามประเภทนะครับ มีความแตกต่างกันทั้งข้อดีข้อเสีย เพราะฉะนั้น ควรเลือกวัสดุที่เหมาะสมกับการใช้งานเพื่อจะให้ไม่เกิดข้อผิดพลาด แต่คุณสมบัติเด่นๆมักเป็นเรื่องของความแข็งแรง ความสวยงาม แนะนำให้ใช้เป็นผนังกั้นห้องภายในครัว ห้องนั่งเล่นเป็นต้น หากไม่แน่ใจหรือกลัวผิดพลาดก็แนะนำสถาปนิกหรือผู้เชี่ยวชาญก็ได้ โดยส่วนใหญ่ปัญหาในการติดตั้งผนังกั้นห้องมักเป็นเรื่องของช่องว่างรอยต่อ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็คือ ในข้อคอมเมนต์ติชมก็พิมพ์เข้ามาได้เลยครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางเรา